ข้อสปอร์ตต่างๆครับแล้นี่อยู่ช่วงเรื่องยังต่างๆนะครับกับชุดออกกำลังกายที่เซ็กซี่เกินไปทําให้ไม่มีสมาธิในการออกกำลังกายไม่มีสมาธิจริงๆไม่มีสมาธิได้ตอนนี้ Oh my god Oh my goodness ไม่จะบอกว่าทำไมอ่ะขอดูรูปไปใช้ก่อนอันนี้ตอนแรกนะที่เห็นหัวข้อนี้มาแอบงงว่าเราอ่ะไม่เป็น Oh my world ไม่มีส่วนเบส่วนโค้งเยอะเหมือนกันนะเย็นเย็นคือจะบอกว่าถ้าเจ้าตัวถ้าหมายถึงเราอะะยิมหยุดยิ้มเงนี้<า>ถ้าเกิดหมายถึงเราอ่ะเราจะรู้สึกว่าหลอมันก็สบายดีนะอาจจะหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะ <c oughs> เขาพูดถึงเขาพูดถึงเจ้าตัวที่เล่นที่ไม่มีสมาธิหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างเขาอะงานวิจัยพูดถึงเจ้าตัวแต่เราอะในฐานะเจ้าตัวที่เราแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยในการออกกําลังกายอะ เรารู้สึกโอเคนะหรือมันอาจจะเป็นเพราะสมาธิของคนเราไม่เหมือนกันป่ะคือบางคนอ่ะแต่งไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงก็จดจ่อกับการออมร่างกายแต่บางคนแต่งตัวยังไงมันก็จะมีแคร์สายตาคนรอบข้างด้วยไงใช่แต่เนี้ยไม่แคร์ไม่เพราะคุณอาจจะแบบดูแลตัวเองดีไงรู้อกป่ะมันไม่ได้มีส่วนที่อันไหนที่ต้องมาดูแลกังวลว่าเดี๋ยวจะกัแล้วเราจะดําจะแล้วเราจะเปียกหรือว่าส่วนไหนที่มันเป็นแบบส่วนเกินของร่างกายเราพุงอะไรเงี้ยเฮ้ยปิ่นป่าวะ อะไรอย่างเงี้ย่ามาดูเหตุผลที่แท้จริงละกันใช่ข่ามีงานวิจัยนี่มีการวิจัยออกมานะคะ <c oughs> การศึกษาของ University of Toronto ค่ะที่แคนาดาบอกว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดออกกำลังกายที่รัดรูปน้อยชิ้น ย้ำนะคะว่าในการที่เข้ายิมนั่แหละไปฟิตเนสจะเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทําให้การออกกําลังกายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็คือหมายความว่าประสิทธิภาพในการออกกําลังกายลดลงทําให้ออกกําลังกายไม่ได้อย่างเต็มที่ซึ่งแคทลีนซัิสชันนะครับผมและทิโมธีเวลช์นะครับอาจารย์คณะพลศึกษาแห่ง university of toronto ครับผมได้ทําการทดสอบผู้หญิง80คนด้วยกันนะครับผมอายุระหว่าง18-35ปีและแบ่งเป็น2กลุ่ม ในการใส่ชุดออกกำลังกายที่แตกต่างออกไปยังไงบ้างโดยกลุ่มแรกนะครับผมให้ใส่เสื้อกล้ามรัดรูปและกาง<ะ>เกงขาสั้นชุดจูเลยยังว่าชุดจู่สั้นมากมครับและอีกหนึ่งกลุ่มครับคือกลุ่มที่ใส่เสื้อลหลวๆกับกางเกงฟุตบอลโอ้โหคนละแบบเลยอ่ะคนละแบบเลยครับโดยทั้งสองกลุ่มนะครับผมได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆในห้องกระจกและมีช่างภาพคอยบันทึกภาพ เก็บบรรยากาศต่างๆ oh. ทั้งอริยบทในการออกกาลังกายต่างๆตลอดเวลาค่ะนะครับซึ่งผลสํารวจออกมาว่ากลุ่มที่ใส่เสื้อกล้ามรัดรูปกับกางเกงสั้นจุจูนะครับผมทํากิจกรรมเพื่อนไหวต่างๆ oh. ไม่ดีเท่ากับคนที่ใส่กางเกงฟุตบอล oh. และก็เสื้อที่หลวมๆ oh. อันนี้เข้าใจแล้วอันนี้คือขัดกับสิ่งที่เคยพูดมาว่าคนที่ทําใส่เสื้อผ้ารัดรูปเซ็กซี่เนี่ยจะทำกิจกรรมได้คล่องแคล่วกว่า อันนี้ออขัดกับสิ่งที่บอกกันขัดกับที่เราเคยบอกว่าใส่แค่สปอร์ตบรา,ามันจะทาให้รู้สึกคล่องตัวใช่ครับแต่อันนี้เข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าในงานทดลองของเขาอ่ะเขาดันใส่เป็นกางเกงขาสั้นแล้วดันใส่เป็นเสื้อกล้ามรัดๆและในขณะเดียวกันก็มีช่างภาพซึ่งคําว่าช่างภาพหมายถึงเขารู้ตัวไงว่ามีาคนคอยจดจ้องเขาอยู่เขาก็ต้องเก็บส่วนจิปป๊บบินเข้าไปอ๋อก็ต้องแบบมีการแบบวิ่งวิ่งท่านี้เดี๋ยวมันจะพูออกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งคณะผู้ศึกษานะครับบอกว่าผู้หญิงที่ใส่เสื้อผ้ารัดรูปเซ็กซี่นะครับเวลาออกกำลังกายเนี่ยทำให้จิตใจเนี่ยบุ่งไปอยู่กับเรื่องของเสื้อผ้ามากกว่าการออกกำลังกานยนั่นไงนะครับไปจดจ่อเรื่องอื่นมากกว่าอนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคนที่แต่งตัวกางเกงบอลหรือเสื้อหลวมๆมันก็อาจจะไม่ต้องมาแคร์มันไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะเห็นอะไรอย่างนี้นะคะซ<ช>ึ่งคณะผู้ศึกษาเนี่ยเขาก็กล่าวอีกนะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะทําการศึกษาเรื่อง ชุดแข่งขันของนักกีฬาในสถานการณ์ที่แข่งขันจริงๆ<อ>ส่วนที่จะมีผลต่อผลแพ้ชนะของกีฬาอาชีพที่ลงแข่งขันหรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องมารอดูแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่เดียแอบสงสัยเหมือนกัน<ะ>เพราะว่าเป็นคนที่อาจชอบใส่สปอร์ตบาร์<อ>ใส่เลกกิ้งในการเข้ายิมแต่ถ้าเกิดว่าไปวิ่งเนี่ยก็จะชอบใส่กางเกงวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของเลกกิ้งหรือว่าเสื้อผ้าในแต่ละชนิดที่มันเหมาะกับการออกกำลังกายมันก็ยังจําเป็นจริงๆนะคะ<อ>คืออย่างเลกกิ้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ให้มันพอดีตัวมันก็ เนือเวลาวิ่งแล้วทำให้กล้ามเนือ้อมันไม่สบัดแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดออันนี้มันมีประโยชน์จร,จริงๆใชแต่ถ้ามันรัดจนเกินไปมันก็มีนนโทษได้คเป็นโทษใช่เขาบอกว่าถ้ารัดช่วงบริเวณเอวต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะยิผลต่อข้อต่อกระดูกช่วงหลังก็เป็นได้ถูกแล้วก็หายใจลําบากด้วย